เก็บใส่ข้อคอแล้ว
ถ้าขึ้นไปโดนจะจำได้ไว
อะไรนะ
ถ้าขึ้นไปโดน
ขึ้นไปโดนอ่ะจำได้จะสัมผัสได้ โอ้เอาหุ่นนี้เลยนะนะได้เลยโอเค หุ่นนี้เอานอนคว่ำเลยนอนคว่ำ
ผมอยากจำได้ไวๆ
ใช่ใช่ ไม่ เอ่ออันนี้แสดงว่าสไตล์จะมา สไตล์ ไอ คิว เจ็ด เนี่ย ไอ คิว เจ็ด เนี่ย
จำได้กำลัง
อยากจะอะไรนะ ทดสอบทดลองไวๆเลยเพราะว่าถ้าไปนอนปุ๊บเนี่ยจะได้สัมผัสได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะได้เลยนะจำเข้าไปนะบางทีอาตมาไปเรียนอะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาตมาไม่ค่อยไปฟังทฤษฎีไปนอนให้อาจารย์นวดเลยพอนอนให้อาจารย์นวดก็ อาตมาก็ดูดวิชาอาจารย์เลยอาจารย์จับตรงนี้โอ้อาจารย์ดีมากเลยตัวนี้เอาดูดเข้ามาเลย อาตมาวิชาพลังน้อยอ่อยเลยหมดเลย อันนี้เขานอนไปเนี่ยเขาดูดพลังอาตมาไปแล้วนะ ฮะ อ่าโอเคเหยียดมือตรงๆเลย เหยียดตรงๆเลย เหยียดแขนตรงๆเราเอาด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวหมอรถไปไหนหมอรถไปไหน เดี๋ยวใครจะขึ้นมา เดี๋ยวลืมลืมไปแล้วหมอรถไหนหมอรถก็สลบแล้วอ่าจำได้เนาะเดี๋ยวเราจะท่านนอนคว่ำกันเนาะ เดี๋ยวมาดูหน่อยได้เดี๋ยวเอ๊ะอาจารย์ถามอะไรเดี๋ยวเราจะไปหัวไหล่หัวอะไรนั่นนะเอออ่า ใครจะขึ้นมาเดี๋ยวโอ้ท่านี้ไม่ได้ทำนานแล้วลืมพอดีสอนเนี่ยสอนไปนะแต่เวลาเวลาเลยนะไปทำเนี่ยไม่ค่อยได้ทำมากเท่าไหร่นะ อ่ะเราก็จะเช็คก่อนนะเช็คก่อน เช็คจุดไหนนะอ๋อนี่จุดจุดอะไรนะจุดทีที่ ที่ไหนอ่ะทีที่หนึ่งนะจุดเนี่ยอ่าเนี่ยอ่าจุดนี้เสร็จแล้วเราก็มาดูโยกโยกดูก่อนโยกก่อน ข้างไหนเจ็บเนี่ย ซ้ายข้างไหนข้างนี้ใช่ไหม ปกติเนี่ยอันนี้มันต้องแนบอะไรนะ แนบกับพื้นได้นะแต่ถ้าคนมีปัญหาบางคนนี่โกงแบบว่าลงไม่ได้นะอ่าถ้าจัดนะถ้าเช็คหัวไหล่เนี่ยเราต้องยกมือแล้วก็อันเนี้ยแนบกับหัวได้ ชูขึ้นแนบกับหัวได้แต่ถ้ามันไม่ได้นะมันโกงๆนะโอ้โหทางไหล่หนักเลยถ้ามันเจ็บหนักเนี่ยเราก็เอาเบาๆค่อยๆโยกเบาๆ เห็นไหม ค่อยๆโยกเขาทนได้ขนาดไหนก็เอาแค่นั้น โอเคเสร็จแล้วก็ เรามากดจุดนี้อ่าปุ๊บก่อนอ่า โอเคจุดนี้เองนะ อืม อยู่ตรงไม่รู้สัญญาเมื่อไหร่ไม่รู้นะนวดไทยนะ อืมเจ็บไหมโดนไหม มันชัดนะ โดนแล้วมันมันล้าวล้าวจี๊ดจี๊ดอะนะ มันบอกไม่ถูกนะความโดนมันต้องโดนเองถึงจะรู้นะจุดเนี้ยใช่ และอันเนี้ยสโลแกนของอาจารย์ลีอ่าสมัครข้อมือข้อศอกข้อไหล่นี่เป็นของอาจารย์ลี แล้วก็สโลแกนของอาจารย์ลีว่าเห็นคนไข้เจ็บเป็นความสุขของหมอยิ่งคนไข้ดิ้นโอ้คุณหมอชอบเลยลองจุดละแต่กดไปเอ๊ะมันไม่ดิ้นเลยไม่จนนั่นเหรอคุณหมอเอ๊ะมันคุณหมอไม่มีฝีมือ อ่า นะ เนี่ยประมาณ เนี่ยเนี่ย อ่าอ่าดูตั้งเดี๋ยวเดี๋ยว มันปวดปวดร้าวๆภาษาจีนว่ามันซวนๆอ่ะนะอ่าเนี่ยเรากดกดเราใช้เนื้อซ้อมมันกดตรงนี้ อ่าโอเคแล้วก็หลบหน่อยนะเดี๋ยวมาฝึกแล้วก็จะฝึกแขนนะฝึกแขนยืนข้างหัวมุมหรือว่าสุดแขนหนึ่งสองสาม อืมโอ้โหจริงๆด้วยมันมีเสียงเลย ไหล่ข้างนี้เขาใช้งานเยอะ อือหรือว่าเคยรถล้ม
ครับเคยล้มครับ
นะ
เคยล้มครับ
เคยล้มใช่ไหมเพราะว่ามันกระดูกมันมีอะไรนะ ก็มีเสียงด้วย โอเคต่อไป เอ็นมาข้างหลังนี่ อันนี้เขาเป็นหมอที่เมตตานะแต่มาสังเกตเห็นมาตั้งแต่วันแรกนะพี่เหลืองคนไหนไม่โดนถีบโดนเหยียบเนี่ยไม่ผ่านไปตีนเขาเนี่ยยังไม่ถึงต้องผ่านตีนเขากันนะ เนี่ย เขาจะเหยียบไปทั้งตีนทั้งเหยียบทั้งนวดช่วยคนเยอะ บางทีคุณหมอเนี่ยช่วยคนอื่นแต่ตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกัน โอเคเราลองตอนนี้เอามือมาไขว้หลังแบบนี้ดูสิถึงไหมถึงตรงนี้ไหม ถึงไหมใครไม่ถึงบ้าง ไม่ชี้ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงใช่ไหมไม่ชี้ก็ไหลติดแล้วนะเนี่ยมันต้องมอไม่มันต้องมาจับถึงเนี่ยเออนะ เออนะบางคนได้ข้างหนึ่งได้ข้างนี้ยกไม่ขึ้นอย่างเงี้ย โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะจะต้องปลดอะไรนะปลดกระดุมอะไรเนี่ยโอ้ยกขึ้นไม่ได้นะนะบางคนก็ถึงทางที่ดีมันต้องยกมือไหว้ได้เลยนะยกมือไหว้ได้ เดี๋ยวจะมาต้องลองยกมือบ้างโอ้โหจะมา ไม่ค่อยไหวแล้วนะตอนนี้ เริ่มแล้วข้างขวานี่จะเริ่มติดติดนะเออได้อยู่ได้อยู่สวัสดีทุกคน ทำได้ไหมบ้าง ได้ไหมได้ไหมไหว้ได้ไหม โอ้โหแต่ยกมือไหว้ได้นะแต่ข้างเนี่ยตึงมากข้างขวาเนี่ยคืนนี้ขอเอาคืนหน่อยนะ โอเคอ่ะเอาพับอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ยกข้อข้อเลยนะเข่าขึ้นยกเข่าขึ้นอันนี้ลืมไปเนี่ยใครมีกรรไกรบ้างมาตัดเล็บอาตมาให้หน่อยนะอาตมาลืมไปก็เราก็พยายามจะเอาเอาเนื้อเนื้อเนี่ยนะแต่พอดีเล็บมันยาวเนี่ยแล้วก็จะ อะไรนะ อ่า แกะสะบักนะหรือว่าดึง นี่โอ้ เล็บมันยาวไปหน่อย ไม่มีอะไรตัด อืม อืม หรือว่าไม่งั้นถ้าใครสอบสอบมีก็สอบยืดเลยเมื่อวานเห็นไหม เอาศอกดันไป ปกติตรงเนี้ยถ้าคนไหล่ไม่มีปัญหาเนี่ยมันสามารถเข้าไปได้เป็น อะไรนะได้เป็นนิ้วสองนิ้วเลยแต่เนี้ยไหล่พังผืดเนี่ยเริ่มติดแล้วไหมเข้าไปไม่ได้อืม เนี่ยติดมากตึงมากนะอืมโอเคพองัดเสร็จแล้วก็ผีเสื้อ ผีเสื้อ มาดูผีเสื้อแล้วก็มือวางอันนี้เหยียดตรงๆนะ เอามือมือประกบตรงนี้เลยนะประกบตรงนี้เลยหนึ่งสองสามปึ๊บนะ อืม อืม อ๋อโอเคเลย อ่ะลองเช็คดูทีหนึ่ง อ่าเมื่อกี้ ข้างนี้เจ็บไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่เจ็บแล้วครับ
ไม่เจ็บแล้วข้างนี้เจ็บไหม
ยังเจ็บอยู่ครับ
ยังเจ็บอยู่นะอ่าเห็นไหมตรงนี้ก็เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแล้วเบาแล้วเห็นไหมส่วนข้างนี้ยังเจ็บอยู่นะโอเคเราเคลียร์ข้างนี้ต่อ
ล้วงไปไม่เจ็บเลยท้อง ขากระดกเลยนะไม่เจ็บเลยขากระดกอะ
มันทั้งเจ็บทั้งมันทั้ง มันบอกไม่ถูกบอกว่าดูหัวเราะที่เห็นมันมีความสุข
มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
ผมยังรู้เลย
อย่าเก่งอย่าเก่ง อย่าเก่งหลบหน่อยนะเดี๋ยวชน
ระวังแล้วแขนหลุดไปทางนู้น
อืม โอ้โห เห็นไหม ข้างนี้ขึ้นได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ใช่ไหม อืม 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 เอาหัวเข่าลงครับ จะเอาศอกลงด้วยก็ได้ เอาให้มันเข้าไปเลยเพราะตัวเขาใหญ่มือมันงัดไม่ถึงอืม อืมโอเคเสร็จแล้วหมุน หมุน อ่ะเอานี้ก็อะไรนะผีเสื้อหนึ่งสองสามปึ๊บ หนึ่งสองเลย อ่าโอเค อ่ะต่อไปมาเช็คเป็นไงบ้างเบาไหม เบาขึ้นเยอะเลยเห็นไหมอ่าถ้าเราจะเอาอีกจุดหนึ่งแถมมันนะอันนี้แถมเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เราเจอต้องมีของแถม เพราะเรามีวิดีโอมี มีพัดลมให้เอาพัดลมใหญ่หายไปไหนอ่ะมันเป่าไหน
โชว์อยู่ตรงนู้น
โอ้ยไม่เห็นเย็นเลย
เอามาใกล้หน่อยเอามาใกล้หน่อย
อ่ะ อ่าแล้วก็อะไรนะ จับตรงนี้เห็นไหมจับจับนี้แล้วก็เอาตรงกลางเลย นี่จุดตรงนี้ประมาณเขาว่าภาษาจีนว่าจุดเกาห่วง เห็นไหม จุดนี้ก็เจ็บมาก อืมจุดนี้มันจะมีตรงมันจะเป็นกล้ามเนื้อมีสามร่องอยู่เนี่ยนี่จะบนช่วงบนแต่ช่วงบนกับช่วงล่างไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ อ่าแต่ช่วงกลางเนี่ยจะเจ็บมากๆเลย อืม บางทีกดมันมันมันคนมีปัญหาไหล่ตรงไหล่ผิดเนี่ยถ้ากดอะไรเราไม่มีแรงมั้งนะแล้วก็เอาศอกลงก็ได้นะ อืม ขยี้เลย ขยี้เลยจะไม่มีสวยใจสาวนะขยี้เลย อ่าสวยดีใจ เอออ่าดูเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้านอนคว่ำก็แค่นี้พอละไหล่ไม่หายเขาพรุ่งนี้เขาไม่กลับมาแล้ว อ่ะลองยกดูไหม อ่าตอนนี้เบาไหม เบาลงเยอะเลยใช่ไหมอ่าเพราะว่าเขาใช้ใช้แรงอ่ะนะหัวไหล่นี่ก็เบานะ อืม เนี่ยถ้าถ้าจะให้ให้ให้ดีขึ้นเพราะว่าหัวไหล่เนี่ยมันจะมีปัญหาช่วงช่วงคอแล้วก็ดัดอีกหน่อยหนึ่งเห็นไหม อืมนี่ข้างนี้หน่อย ลอง เก่งขึ้น เออ นิ่มเลยละ อ่ะลองลุกขึ้นมาสิ รอดไหมป่ะเนี่ย รอดหรือเปล่า โอ้ยระวังจะตกตลก อ่ะเราเขย่าดูสิเป็นไงบ้างหน้าแดงใช่ไหมตอนนี้หน้าแดงไหม หน้าแดงเมื่อกี้หน้าดำตอนนี้หน้าแดงเออ โล่งไหมโล่งไหมไหลโล่งไหม โล่งไหม อ่าเปลี่ยนหุ่นได้ละ อ่า อ่าอ่าขอหุ่นนอนหงายคนหนึ่งหัวไหล่ อ่านี่เดี๋ยวเราขยับไปทางเข่าละ
รีบหายเลย
นะมาเลยโอ้โหเร็ว